สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ราคาทองล่าสุด 9 พฤศจิกายน ปรับขึ้น รีบตัดสินใจ สมาคมค้าทองคำประกาศ ราคาทองคำประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน ครั้งที่ 1 ปรับขึ้น 150 บาท เปรียบเทียบกับราคาปิดของเมื่อวานนี้ โดยทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 42,614 บาท 76 สตางค์และขายออกอยู่ที่บาทละ 44,400 บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 43,400 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 43,500 บาท ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 2,685 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ